Test ปรี3ยกนะครับ ปรีมันแฮงนะครับ เดี๋ยว test เสียงกลางก่อนลองฟังดู ยกกลางได้2เสียงนะครับ ตั้งกึ่งกลางก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
มวลเขาป่าใบเขียว คบมัดเดียวพันเดียวคบไม้ใหญ่ ฝูงมัดชาวว่ายแหวกน้ำใส
ถ้าเกิดว่าเบสเยอะไป
ไปพาในสายวารี
เรามี cross นะครับ หมุน cross ตัดได้เลย
มวลบุพชาติดอกนั้นเขางามและสะพรั่งใสตามหินทุก
ถ้าชอบกลางนะครับ เบสเข้ากลางมากน้อยแค่ไหนก็หมุน HPF นะครับ ตัวนี้ตัดหน้าดอกได้เลยนะครับ
กายใจพี่ชายเชื้อชาติไทย
อันนี้เป็นกับ phase ของเสียงเบสนะครับไม่มีอะไรนะครับ กับ phase เฉยๆนะครับ มาดูเบสกันต่อ นี่ก็ยกสลับความถี่ได้นะครับ นุ่มแข็ง อันนี้นุ่ม อันนี้แข็งนะครับ เป็น low pass filter กับ band pass filter นะครับ สับลงล่างก็
ดวงหน้าขาวผ่องใไรไฟฟ้า
ปรับหาตู้ได้นะครับ นุ่มหาแข็งได้ หมุนหาตู้ได้ปกติ
เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว
สับขึ้นก็หมุนหาตู้ได้เหมือนเดิม หมุนหาตู้นุ่มแข็งได้ปกติ
จันทร์สาดแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ
นุ่มๆครับ
ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์อยากรักเขาครอบครอง
เห็นผลแน่นอน
สาวเจ้าคิดที่จะรักชายบ้านเดียวกัน หายใจ ยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าหมายปอง
ประมาณนี้นะครับแนวเบส สับลงล่างนี่จะเป็นนุ่มๆนะ
รักเขา ล้นใจ
กวาดนุ่มหาตู้ได้ เห็นผลเลย ซ้ายนุ่มครับ ขวาแข็ง เอาแต่เสียงกลางดีกว่า ตอนยังไม่ยกนะครับ ลองฟังดู
อานุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันผูกสองชีวัน แม้กับหนุ่มไทยช่ำชวนหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมั่น ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา
บอกได้เลยว่าเห็นผลแน่นอนนะครับ เวลายกเนี่ยนะครับ ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อานุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันผูกสองชีวัน แม้กับหนุ่มไทยช่ำชวนหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมั่น ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา
ประมาณนี้นะครับ ปรี3ยกนะครับ กลางแค่4แบนนะครับผมนะฮะทำได้ประมาณนี้นะครับ ความสามารถของมันนะฮะ ใครสนใจนะครับ ทักแชทได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 3,700 นะฮะ เบิกใหม่ซื้อใหม่กับผมเนี่ยนะครับ 3,700 ส่งโมงอยู่ 2,500 ครับ สวัสดีครับ